เชิญสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูคู่มือการเรียนรู้ภาษาเกาหลีในรายการโฮรังงีผจญภัย จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เดินเล่นไปในป่ากว้างใหญ่ แสนสบายใจลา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  เอ๊ะใครมาฮ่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 าเต้นด้วยกันดีกว่า Ready go หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열.
โฮรังงีผจญภัย สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราอยู่ที่ฮักโย โรงเรียนของโฮรังงี
하는 것을 제일 좋아해요.
สวัสดีโฮรังงี อันยองฮาเซโย
안녕하세요.
กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ โฮรังงี
우리는 자기소개를 하고 있어요.
กำลังแนะนำตัวกันอยู่เหรอ อยากรู้จักกับเพื่อนๆของโฮรังงีจัง
당연하죠. 저는 친구가 많아요.
โฮรังงีมีชินกู เพื่อนเยอะเลยเหรอ งั้นก็ขอทำความรู้จักทุกคนเลยนะ
네, 그럼 제 소개를 하겠습니다. 저는 호랑이에요.
ยินดีที่ได้รู้จักโฮรังงี เสือน้อย
저는 곰곰이에요. 곰이에요.
만나서 반가워요.
ยินดีที่ได้รู้จัก คม หมีน้อย
저는 말이에요.
만나서 반가워요, 말.
ยินดีที่ได้รู้จัก มัล หมาน้อย
저는 나비예요.
만나서 반가워요, 나비.
ยินดีที่ได้รู้จัก นาบี ผีเสื้อน้อย
저는 토끼예요.
만나서 반가워요,
ยินดีที่ได้รู้จักโทกี กระต่ายน้อย
저는 새예요.
ยินดีที่ได้รู้จักเซ นกน้อย
저는 돼지예요.
ยินดีที่ได้รู้จักเทวจี หมูน้อย
저는 강아지예요.
ยินดีที่ได้รู้จักคังงาจี หมาน้อย
저는 고양이에요.
만나서 반가워요, 고양이.
ยินดีที่ได้รู้จักโคยังงี แมวน้อย
저는 쥐예요.
ยินดีที่ได้รู้จักชวี หนูน้อย
저는 물고기예요.
ยินดีที่ได้รู้จักมุลโกกี ปลาน้อย
선생님도 자기소개해도 되나요?
เชิญเลยครับ คุณครู
저는 거북이에요.
ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณครูเต่า คอบู ห้องเรียนของโฮรังงี เต็มไปด้วยเพื่อนสัตว์มากมาย มีใครบ้างนะ เด็กๆ จำได้ไหม
호랑이,
เสือ
곰,
หมี
말,
ม้า
나비,
ผีเสื้อ
토끼,
กระต่าย
새,
นก
돼지,
หมู
강아지,
หมา
고양이,
แมว
쥐,
หนู
물고기,
ปลา
거북,
เต่า ยินดีที่ได้รู้จักทุกตัวนะครับ
만나서 반갑습니다.